เปิดคลิปแบบชิวๆไม่ต้องมีหลักการอะไรมากวันนี้ ผมจะพาคนดูและพี่ๆแบงค์
พี่แบงค์หลายคนด้วยเหรอ
ถูกต้อง <laughs> เมื่อคืนไปเที่ยวกันไงแล้วทีเนี้ยก็ชวนกันว่าแบบวันเนี้ยทำอะไรกินกันไหมหลังสตูพาคนในสตูกินข้าวไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นานมากเลยแบบชิวๆเดี๋ยวไปนั่งคุยกันอันนี้เราอยู่ในสตูไหนๆก็มาในสตูแล้วบางคนอยากรู้ว่าในสตูใครนั่งอะไรตรงไหนบ้างรีวิวซะเลยนี่คือโต๊ะไอ้บอสเป็นไงสะอาดอันนี้ไอ้บอสนั่งตรงนี้ ปกติอ่ะถ้าทุกคนจะเห็นผม stream เกมอ่ะคือผมจะนั่งโต๊ะนี้เห็นไหมผมนั่งอยู่โต๊ะนี้เป็นไงนี่สะอาดแล้วซื้อชั้นมาเก็บของอย่างดีนี่ทีนี้ไอ้บอสอยู่อย่างนี้ที่ได้ยินเสียงไอ้บอสคือดูมันนั่งใกล้กันมากมันเป็นโต๊ะแบบเหมือนร้านเกมอ่ะ feel ร้านเกมอ่ะอันนี้คือไอ้บอสอันนี้คือผมอันนี้ก็เป็นพี่ก๊อตอันนี้ก็เป็นทีมงานตัดต่อด้วยนั่นอันนี้ก็เป็นพี่แบงค์อันนี้ก็เป็นแป๊บตี้นู่นนั่นส่วนพี่อู๋อันนี้พี่เมย์อันนี้พี่ปุ๊พี่อู๋พี่แป๊ะแล้วก็ JK จะอยู่ข้างในกันโอเคเดี๋ยวผมจะไปเตรียมของแล้วก็ไปนั่งคุยกันข้างนอกดีกว่าทุกคนไป Welcome to ปื๊ด อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เปิดไม่นัดไม่อะไรเลยอยู่ๆแบบอยู่ๆมาเก็บ
เอาก็จริง
welcome นะนี่คือเลียนแบบนะลิขสิทธิ์กูนะ
เอากราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี่เอาว่ะ
แล้ว GoPro แบตจะหมดอ่ะดูด้วย
ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนไหนๆก็เปิดแล้วนี่ของที่เตรียมมาพี่ก๊อตมีทำอะไรบ้างนะของพี่ก๊อตอ่ะ
บอกเขาไปหรือยังว่าทำอะไร
ยังไม่บอกของพี่ก๊อตว่ามีประมาณ 3-4 อย่างแค่นั้น
วันนี้คือจะทำกับข้าวเลี้ยงอีนี่
นี่เพียงไอ้นี่เลยเนี่ยตัวเดียว
ไม่คือมันจะมีจริงๆอาจจะทำแกงเผ็ดเป็ดย่างแต่ว่าที่เป็ดไม่มี อ้าวไม่ถามแล้วทำไมไม่มีเป็ดแล้ว
ทำไมไม่เป็ดอ่ะ
ไม่มีเขาไม่มีขายไงมันหมดแล้วก็จะทำแกงเผ็ดไก่แทนแล้วก็จะมีผัดพริกแกงต้มข่าไก่แล้วก็ผัดตะไคร้
อ๋อ โอเค
อันนี้ของฉัน
อันนี้คือทำไหมนี่เมื่อคืนไปนั่นกันไปนัดกันว่าจะทำอะไรนะทำอะไรให้กินที่มูลี่นี่แหละเขาเป็นคนขายงานขายงงขายนี่ให้
เออ ใช่ ขายอะไรอ่ะเขาจะรู้ไหมล่ะ
ฮะเขาขายงานเนี่ยช่องเราหลายๆช่องนี่แหละ
อ๋อ
เขามาปกติเขาอยู่กรุงเทพแต่เขามาเที่ยวขอนแก่นก็เลยว่าจะทำอะไรให้เขากินสักหน่อยตัวของผมก็จะมีเป็นแบบว่าส้มตำมีย่างหมูที่จริงว่าจะทำลาบกบด้วยแต่ว่าขี้เกียจแกะว่ะแต่ว่าขี้เกียจแกะว่ะ ไม่ได้ทำคลิปแบบอย่างนี้นานมากแล้วแบบว่าวอล์กพูดไปเรื่อย
วอล์กคืออะไรเดินเดินเหรอ
ใช่เราจะเดินไปเรื่อยๆอย่างแรกเลยส้มตำคือผมจะบอกว่าผมตำส้มตำอร่อยมากมา เริ่มตำดีกว่าครั้งที่แล้วกูตำยังไงวะกูลืมว่ะเอาพริกกี่เม็ดดีวะเอาหมดนี่แม่งเลยไหมหรือจะเผ็ดเกินวะเอาแค่นี้กันอันนี้ที่เอามาคือผมไม่ได้เตรียมเองเว้ยคือไปสั่งแม่ค้าว่าชุดทำส้มตำก็เลยได้แบบเป็นแบบอย่างนี้มา คลิปนี้คือบอกเลยว่าพาคนดูมากินส้มตำพาคนดูมานั่งหลังสตู ไม่มีอะไรเลยอันเนี้ย
เพิ่งไปอ่านมายำกับตำต่างกันยังไง
อะไรอ่ะ
ตำคือการทำเครื่องปรุงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเอาวัตถุดิบต่างๆไปคลุก
หรอ
ใช่แต่ยำคือเอาวัตถุดิบต่างๆรวมกันเลยแล้วก็ค่อยปรุงทีหลังใช่
ปรุงเลย มันต่างกันตรงนี้
ใช่แล้วก็เขียนไม่เหมือนกันด้วย
แค่นั้นเลยเหรอ แค่นั้นเลยเหรอแต่หมดเลยไหมวะอันนี้
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
ปลาร้า
ปลาร้า
นิดนึงเนาะก็ไม่ค่อยได้กินกันอะปลาร้า
ใส่ไหลแซ่บไหลเปล่า
ออกยากว่ะ
อืม
นี่เลย คือที่เขาให้มาคือมันเป็นพอดีกับครกหนึ่งพอดีเว้ย
อันนี้คือถูกหลักอนามัยยัง
ถูกแล้วไปล้างมือก่อนแป๊บนึงวางตรงนี้นะ
อันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้ทำ หมูทอดกรอบหมูทอดกรอบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ต้มข่าไก่ไก่แกงเผ็ดไก่
อืม
ทำสองอย่างก่อนแล้วค่อยทำผัดทีหลังเพราะว่าต้มอ่ะมันจะร้อนร้อนนานกว่าถ้าทำผัดก่อนผัดมันจะเย็นสรุปทำเสร็จเนาะเขาไม่มา
เศร้าอีกอันนี้คือมาเวเศร้า
ใช่
ไปกลับไปต้มตำ
ไม่ที่จริงคือ เราอยากกินอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่เพราะเมื่อก่อนเราทำอาหารกันบ่อยมากอ่ะ
ใช่ หลังสตู
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบไม่มีเวลาเลย
อยากจะทำคลิปไอ้นี่นะ1 วันกับมิสเตอร์ปื๊ด1 วันกับบอส1 วันกับ KOT GREEN อะไรเงี้ยแต่คือทุกคนรู้ไหมวันๆทำอะไรวันๆนอน
น่า
ตื่นมาก็ถ่ายงานนิดหน่อยเนาะ
ใช่
งานนิดหน่อยปุ๊บหน้าคอมเสร็จปุ๊บนอนแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยทุกวันน่ะคือกูจะถ่ายอะไรให้คนดูดีวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อยากถ่ายอยู่นะแต่ว่าไม่มีอะไรให้ถ่ายไงเพราะเราก็ไม่รู้เราจะไปไหนอ่ะ
จริงไปดูใน stream นี่คือคร
ใช่ดูใน stream คือนั่นแหละคือ24
บวันไม่ได้ปืนละ
ชั่วโมงกูนั่งอยู่นั่นแหละ ใครอยากเห็นชีวิตประจำวันของมิสเตอร์ปื๊ดก็ไปดู stream ช่วงนี้ stream บ่อยเพราะว่าติดเกมไง stream เกมเอ้ยแต่ทีนี้ stream ดีนะเมื่อก่อนคือแบบจะถามหาคนนู้นคนนี้ใช่ไหมทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าเด็กเริ่มรู้ขึ้นแล้วว่าเราไปดูไลฟ์สดคนนี้ดู stream คนนี้อย่าถามหาคนอื่นเด็กบางคนไม่รู้ไงว่าแบบห้ามถามหาอะไรเงี้ยก็บอกเขาว่าอย่าถามหานะแต่ว่ามันจะมีประเภทที่แบบว่าปั่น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 แบบดันเม้นเม้น10เม้นเม้นเม้นพี่หนูอยู่ไหนพี่หนูอันนี้คือบล็อกอันนี้คือคนต้องกูแล้วอันนี้คือคนต้องกูแล้วกูบล็อก ทุกคนอ่ะคืออยู่สตูหมดเว้ยไม่ต้องถามหาคือก็อยู่ด้วยกันนี่แหละคือถ้าผมไม่ได้ถ่ายงานอ่ะมันก็อาจจะออกไปถ่ายงานมันมีแต่นอนถ่ายงานอยู่ในสตูมีแค่นี้เลย
ไม่แต่คราวหลังไลฟ์สดนะเขียนป้ายวางไว้ข้างหลังเลยบอสนอนหนูนอนอูนอนพี่เมย์นอน
ทุกคนนอน
อ๋อเขียนไว้ก่อน
ใช่
อ๋อเป็นแบบไอ้นี่ไงเป็นป้ายไงที่มันขึ้นอ่ะ
ไม่ต้องถาม อยากรู้อะไรถามดูข้างหลังดูป้ายข้างหลังเอา
อร่อย
เปรี้ยวยิบไหนเปรี้ยวยิบไหนเฮ้ยแต่อร่อยพี่ก๊อตของแท้ว่ะเดี๋ยวให้พี่ก๊อตชิมกัน
เฮ้ยอร่อยโคตรดี
ยัง
ยังยัง
จิ้มลงไปเลย จะเผ็ดนะ
อืม ไม่ได้อยู่นะอร่อยเฮ้ยแต่ปลาร้านิดนึงไหม
ได้นะยังไม่นัวขนาดนั้นนะตั้งเข้าไปอีก
อืม ใช่เพราะว่ามันเปรี้ยวนำอันนี้กี่ถุงละ
นี่ไง
อ๋อโอ้
แต่ว่าไม่ได้ขนาดนี้
อ๋
มันประมา
อ
ณนี้
โห
โห
โคตรหอม
จริงไหมตอนนี้ทำสองอย่างพร้อมกันนะเป็นแกงก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ต้มข่าไก่ยังไม่ใส่กะทิเลยเดี๋ยวจะต้มให้ให้กลิ่นกะทิกับกลิ่นของขิงข่าอะไรเงี้ยเข้าไปในเนื้อไก่ก่อนอันนี้ก็จะผัดพริกแกงจะทำเป็นแกงเผ็ดไก่แกงเผ็ดไก่เฉยแหละผัดให้กลิ่นพริกแกงมันเข้าไปในเนื้อไก่
เยอะนะจริงๆเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอีกอันนึงจะเป็นผัดพริกแกงผัดก็จะเป็นผัดพริกแกงหมูสามชั้นแล้วก็ไก่อีกแล้วเหรอไก่อีกแล้วเหรอไก่อีกแล้วเหรอไก่ผัดตะไคร้วันนี้กินไก่นะคะไม่กินหมูกินของเบาๆแล้วก็จะมีคอหมูย่างมิสเตอร์ปื๊ดด้วยนะยังไม่ได้หมักเลยเนี่ยเปิดเอาถ้วยมาด้วยหมักหมูอันนี้เริ่มข้นละ
<laughs> อืม
จะทำแบบคลุกคลิก คลิกยา ไปเดี๋ยวเราไปรอชิมกันเลยทีเดียว
A few moments later.
อันนี้เราก็จะเป็นการหมักหมูเราไม่มีลูกมืออยู่วะพี่ก๊อต
ไม่มีแล้ว
สองคนเหรอเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ
มีแค่เรานี่แหละ
เหรอเหมือนสองคนผัวเมีย
เวลาเรา
ช่วยกันทำ
บ้าใครผัวใครเมีย
พี่ผัวผมเมีย
เดี๋ยวขอไปซ้อมก่อนได้ไหม
ซ้อมอะไรวะ สลับกัน
เออ
คนทำไม่ได้กิน
คนกิน
คนกินไม่ได้ทำ งงอะดิคนดูงงว่าแบบเอ้ยพี่ปื้นแม่งทำเป็นได้ไงวะคือผมจะบอกให้ว่าผมมาเป็นเชฟมาก่อนเว้ย ผมเป็นเชฟที่ร้านอาหารแบบดังๆอะไรเงี้ยมาก่อนเมื่อก่อนนะ คือเป็นแบบตัวตึงอ่ะคือแบบลูกค้าเข้ามาเต็มอ่ะเพราะว่าติดใจในรสชาติของผมเมื่อก่อนคือจะขึ้นต้นว่าเป็นแบบเป็นเชฟมือหนึ่งที่จันทร์ก็ว่าได้พี่ก๊อตเมื่อก่อน
อืม
แล้วปากเป็นอะไรอะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่า
อันนี้ไม่ใช่มุกใช่ไหม
มุกเป็นมุกเอาใหม่ละกัน
เอา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาเมียใหม่ด้วย
ได้ด้วยเหรอได้ด้วยเหรอ
โอ้เมื่อก่อนเนี่ยผมเปิดร้าน
อ่ะ
คนมากินเนี่ย รู้ไหมต้องสั่งอีกเพิ่มอีกหนึ่งจานอ่ะ
เฮ้ยอร่อยเหรอ
ให้น้อยให้น้อยให้น้อย ยังไงใช่นี้ไหม
อันนี้แหละแต่มันเละมันไม่หาแล้ว
อันนี้ใช่ไหม อ๋อไม่หาหรอกคนดูไม่รู้อ่ะเฮ้ยมันยังหาอยู่คนดูขำอยู่เห็นไหมนะพี่ก๊อฟมีน้ำตาลไหมวะเนี่ย
มันไม่หาแล้ว
ใส่ทำไมน้ำตาล
อ้าวเพิ่มความเค็ม
เรา เราหวานกันอยู่แล้ว
นาน
เอาหูมานี่จะบอกอะไร
อะไรอ่ะ
มันแกะยังไงวะไอ้
โอ้ย
<laughs> เอา
เมื่อกี้ยังรัก
ดึงค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ยังหวานกันอยู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้บอกว่าไอ เมื่อกี้
เอาคิดไม่ทัน
เอาไม่ทันแล้ว
นี่สอนวิธีการทำยังไงให้แบบมันลงทีละยึดทีละยึดบางคนเทลงไปหกทำอย่างเงี้ยทุกคน
อ่าค่ะ
หันเอียงไปเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เคาะ นี่เป็นไงนี่เป็นไงนี่เป็นไง เอา
เอา
หกเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวนะ
นี่มันมีวิธีไอเนี่ยคือทำผิดวิธี
เอ้ยยังไง อ๋อ
ง่ายกว่า
หาช้อนดีกว่าเนาะหาช้อนแล้วก็ตักดีกว่า นี่ประมาณนี้ บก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 บลงไปประมาณนี้ลืมใส่อะไรอีกวะชูรสมันทำมาจากอะไรนะไอเนี่ย
มีเสียงด้วย สกัดมาจากมันสำปะหลังเขาจะเรียกว่าภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าอูมามิก็คือสารที่สกัดออกมาแล้วมันจะทำให้เกิดความนัวเช่นมันสำปะหลังจริงๆมีพวกสาหร่ายเครือสาหร่ายก็มีนะ
อูมามิไม่ได้แปลว่าอร่อยเหรอ
แปลว่านัวแบบกลมกล่อม
แล้วหลายคนก็คิดว่ากินชูรสเยอะเนี่ย
อืม
มันผมร่วงจริงไหม
ด้วยความที่มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติใช่ปะแล้วทีเนี้ยผมร่วงมันเกิดจากการคนที่เป็นโรคไตหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ถึงกินเค็มเยอะๆถ้าใส่นิดเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้าใส่เยอะแต่ต่อให้กินน้ำปลาเยอะๆก็ผมร่วงได้ใช่ไหมเพราะมันเค็มอ๋อ
คือกินเค็มมากๆใช่ ก็ ใช่มีโอกาส มีโอกาส
มันไม่ได้เป็นที่แบบว่าเรากินชูรสเยอะๆมันเป็นที่ตัวความเค็มของมัน
ไม่ ใช่
เป็นไงความรู้จัดเลยว่ะช่องกูมีความรู้ว่ะ
นาน
ใส่นิดนึง
จากแบบว่าปัญญาอ่อนมานาน
นี่นะคะครั้งแรกนะคะก็กินใส่ผงชูรส
ความรู้
ใส่เล่นใส่
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เล่นๆ
ไม่เคยใส่หรอ
อ๋อไม่ใส่เล่น
ไม่เคยช่องไม่เคยใส่ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
เขาทำอร่อยอยู่แล้วไงคนเนี้ย
ใช่
มาตอนนี้เริ่มจะเสร็จแล้วคนที่จะกินยังไม่มาเลยไปไหว้พระอยู่นอกเมืองตอนไปอ่ะนั่งแก๊ปไปพี่มูลี่เขาเป็นคนกรุงเทพไงแล้วเพิ่งเคยมาที่นี่ขากลับแก๊ปไม่ถึงทีเนี้ยต้องโบกรถกลับนี่ดูหมู น่ากินใครที่ดูตอนแบบโอ้ดูหยดดูหยดโอ้ยหยิบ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 เลย
หยิบหยิบ
คือถ่ายให้คนดูเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีถ่ายงานเราอยากกินข้างหลังเราก็จะมากินแบบ
กินเฉย
feel อย่างเงี้ย
ใช่
คือถ้าหน้าหนาวนะหน้าหนาวคือแบบบรรยากาศดีกว่านี้นะคือหน้าหนาวเกือบทุกวันเนาะพี่กันเนาะ
อืม เออ
หน้าหนาวคือชวนกันมาหลังตัวทุกวันเพราะว่าบรรยากาศดีจัดเลยอะแต่นี่คือมันร้อนไงอาหารใกล้เสร็จแล้วคนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วดู นี่อันนี้ก็คือลูกค้าของเราอันนี้
กินฟรีไหมวันเนี้ยฟรีไหม
ฮะเสียตังค์วันนี้
เสียตังค์เท่าไหร่
เสียตังค์
อันนี้เป็นบุฟเฟ่หรือว่า
เป็นบุฟเฟ่หัวละ 1,500 ถูกต้อง
หัวละ1,500 หมูมึงอะไรเนี่ย
ฮะ
หมูมึงอะไรทะ
เป็นหมูพรีเมียม
มาจากประเทศอะไร
มาจาก HI-END นี่แหละไอ้พิงค์อะไปไหนล่ะ
โอ้โห
ว้าว เฮ้ย เป็นไงทุกคนอาหารนี่เป็นไงผมไม่ได้ทำอันนี้ผมไม่ได้ทำอันนี้พี่ก๊อตนี่พี่ก๊อตโอ้โหดูน่ากินอ่ะอันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้อะไรไม่รู้อันนี้ก็อะไรวะเหมือนแกงเขียวหวานเลยอะไรไม่รู้อันนี้ก็อะไรไม่รู้
ข่าไก่
อ๋อแกงอันนี้ข่าไก่อันนี้อะไรผัดเผ็ด
ไหน ไหนวะ อ๋อข่าไก่สีเขียว
อันนี้ข่าไก่
อันนี้แกงเผ็ด
แกงเผ็ดอันนี้
ไก่สามชั้นผัดพริกแกง
ทำแล้วเราแกงอันนี้
ไก่ผัดตะไคร้
ไก่ผัดตะไคร้อันนี้คือส้มตำคอหมูย่างพร้อมน้ำจิ้มแจ่วสูตรพี่ก๊อตนี่ เรียบร้อยจนกระทั่งเสร็จ
แซ่บๆไม่มา
คนอยากกินก็ยัง ไม่มาเลย
เอาไง
สรุปคือต้องรอใช่ไหม
นั่งกินกันเอง
นั่งกินกันเองเลยเดี๋ยวโทรตามดีกว่าเดี๋ยวโทรตาม
ได้
ในที่สุดเราก็ บุบ
เบิบ
อะไร
ในที่สุด
เพื่ออะไรน้องชาย
ฮะแปลกไหมสงสัยไหม
แป้ล่ะ
อยู่ดีก็ถ่ายทำอาหารเฉย
ใช่
ใช่พี่ก๊อตทำเหรอหรือใครทำ
อันนี้พี่ก๊อตทำแต่ว่านี่อันนี้ปื๊ดทำ
อ่า
มึงย่างหมูเฉยๆเหรอเปื้อน
นี่ต้มตำด้วยนิดเดียวเนี่ยอันนี้แค่นี้แหละ
มีส้มตำ
ไม่ใช่ถั่วงอกเหรอ
ไม่ใช่อร่อยนะพี่อูลองดู
อันนี้ใครทำ
ฮะอันนี้พี่ก๊อตอันนี้พี่ก๊อตหมดเลย
ก็ท
ก็เลยย่างหมูอย่างเดียว
ใช่
แล้วถ่ายทำไมย่างหมูอย่างเดียว
ก็ถามพี่ก๊อตแล้วพี่ก๊อตจะถ่ายไหมแล้วพี่ก๊อต
น่าดูจังเลย
ไม่ถ่ายเอาผมจะถ่าย
ำก็ปืนถ่ายอะไร
ผมก็เลยถ่ายแต่เลยเอาถ้างั้นอ่ะ
แต่เห็นสาวมาไงก็แบบให้ปืนเลี้ยง
มาดิมากิน
พี่มูลี่
เขาเรียกแต่สาวๆไม่เรียกผม
ไหนใส่ยันอะไรมาเฮ้ยโพโกชิโพ สิงกาเมซันซงเก
ทั้งวันเลยวันนี้
ทำไมวันนี้หล่อจังวะ
วันนี้ไปเดินป่า
พาเขาไปเดินป่าแม่งแต่งเป็นเกาหลี อันยอเซโยนิกิโม เฮ้ยสอนมาในป่าแล้วไงมีพลัง power อะไรอยู่หน้ากล้องอ่ะ
ครับ
ชีกาบอน ฉันผิดเองที่ดูดีมากไปฉันผิดเองที่หลอกเกินห้ามใจเอาเฮ้ย
จริงเหรอ
กินข้าวไปอยู่คุณระวังมีวิญญาณเข้าสิงคุณนะ แม่ง
ไปมู
มาทุกมูแล้วตอนนี้ผมว่า อะไร
ไอ้นี่นะหน้าทองรวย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 
นี่แปลว่าอะไรอ่ะ
หน้าทองไง
ช่วยอะไรอ่ะ
แบบว่าอันนี้รับทรัพย์อันนี้ไว้รับทรัพย์อันนี้ลงนะเวลาแบบว่าใครเห็น
ใครเห็นใครรัก
เหรอ
อันนี้รับทรัพย์
ใครเห็นใครรักนะครับ
ใช่
อันนี้เหรอ
ใช่
คือถ้าเกิดแบบมีไอ้จุดนี้คือไปไหนนี่คือเขาจะรักเลยเหรอ
ใช่
เหมือนดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เหรอ
รวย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 
พี่มูลี่ พี่ก็อยากทำเหรอ
อยากทำ
ได้เดี๋ยวเราสกอตเอนั้นให้แป๊บนึงเอาเมจิก
ไม่ใช่คนละอย่างกัน
ทำไมอ่ะแล้วต้องให้ใครเป็นคนลงคาถานี้ให้อ่ะ
อันนี้ไปวัด
เทวาลัยอ่ะ
อ๋อ ที่เพิ่งออกข่าวว่าวัดเก๋
ใช่เลย
เอ้า
อันนี้ที่พี่
เอ้าหายแล้ว
ไหนมาเด็กเอ
เชื่อมจิต
ใช่ที่พี่ไปอ่ะพี่ไม่ได้แบบว่าเอาตังค์ไปเขานะไปหลอกตังค์เขาเข้ากระเป๋าตัวเอง
ไปแล้วเราได้ตังค์เหรอ
ใช่ใช่
เสียเท่าไหร่วันเนี้ยเสียไปเท่าไหร่ให้เขาอะ
เราได้ตังค์
ได้ไง
ก็เราอะให้เขาไปก่อนแต่เขาอะอวยพรมาแบบนี้ว่า
เนี่ยเขา
ล้าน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 
ตังค์ในอนาคต
ใช่
ล้านเนี่ยล้านเนี่ย
หัวล้าน
หัวล้านเนี่ย เขาบอกว่าหยิบจับอะไรก็ได้เงินล้าน
ทั้งวันเลยเหรอเนี่ย
ทั้งวันอะต้องร้องเพลงมาต้องเต้นให้เขาอะทั้งวัน
อย่าไปอีก
บอกแล้ว JK เวลาพูด JK ไม่มีพลังอ่ะ
ครับ
เออ
ได้ครับ
อันไหนปื๊ดทำ
ฮะ
อันไหนปื๊ดทำ
นี่เลย นี่ย่างหมู
ย่างหมูกับทำส้มตำ
อ่ะงั้น
เฮ้ยผมหมักด้วยนะ
ชิมก่อนเลย
ผมหมักด้วย
กินข้าว
อันนี้เรียกว่าเมนูอะไร
โอ้กินด้วยกันไหม
อันนี้คือ คอหมูส้มตำคอหมูย่าง
ส้มตำคอหมูย่าง
ใช่แต่ว่ามันก็จะจืดๆหน่อยเพราะว่ามันไอ้นี่เนาะ
แล้วมันเซ็ง
ใช่
แบบมันนานแล้ว
ก็จะแบบเตาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็อร่อยนะ
พี่มาพี่ปื๊ดทำอาหารให้เลยนะผมมาตั้งเดือนหนึ่งแล้วเขาไม่เห็นจะทำให้ผมเลย
คุณไม่ได้ผู้หญิงนะ
ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีเนาะ
ใช่มุ่งไงเป้าหมาย อร่อย โอ้พี่ว่าทำอร่อยนี่อิ่มแล้ว
อันนี้ผัดพริกแกงหมูสามชั้น อันนี้จะเป็น แกงเผ็ดไก่อันนี้ต้มข่าไก่อันนี้เป็นไก่ผัดตะไคร้
คำถามแบบตรงไปตรงมา มึงถ่าย มึงถ่าย
มองอยู่
อะไรคือความสนุกของชีวิตกูอยากรู้มากเลย
มันสนุกก่อนหน้านั้นอยู่แล้วก่อนหน้านั้นนี่โอ้
ถ่ายมาแล้วเหรอ
โบ๊ะบะได้
อ๋อถ่ายมาแล้วเหรอ
ถ่ายมาแล้วตั้งแต่ทำถ่ายตั้งแต่แรกเลย
อ๋อถ่ายแต่เมื่อคืนแล้วเหรอ
ไม่ใช่ถ่ายตอนเย็น
อันนี้เป็นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะปิดกล้องแล้วเนี่ยกำลังจะไปแล้วเนี่ยมันหาตอนนู้นไปแล้วไงอันนี้ก็แบบ drop ลงมาหน่อย
ทำให้
ทำให้
ทำให้สาว
เอาล่ะทุกคนก็ประมาณนี้
เพื่อจีบพี่มูลี่เหรอ
ไม่ได้จีบ
เฮ้ย
ไม่พี่กรณ์เขาจะทำให้อยู่แล้ว
พี่แก๊ป
ฮะ
แฟนพี่แก๊ป
เอา
ก็ไม่ได้จีบไม่เขาคุยกันว่าจะทำวันนี้จะทำ
เอางี้ตกลงกันแบ่งวันกันได้ไหม
ฮะ โอ้โหแบ่งวันด้วย
เออวันคู่วันขี้
ฮะขอเสาร์อาทิตย์ได้ไหมหยุดพอดีเสาร์อาทิตย์
ถามพี่อู๋พี่อู๋ให้หยุดเปล่า
เมื่อวานพี่ก๊อตควงสาวอ่ะเปิดไปเลยเปิดไปเลย
อุ้ย
ขอดูหน่อยได้ไหม
อุ้ย
อะไรวะ
ควงสาวอ่ะ
เฮ้ยไอ้คลิปอะไรวะ
สงสัยอ่ะ
จำไม่ได้
เมื่อวานพี่มุ้ยแอบถ่ายคลิปมาก
สงสัยอ่ะ สงสัยอะอยากรู้อ่ะ
จำไม่ได้อ่ะ
ควงสาวที่เขาไป
เราสองคนอาจจะ
รู้ไหมครับทุกคนว่าพี่ก๊อตเนี่ยเขาไปเที่ยวกลางคืนเมื่อวานมาแล้วเขาแบบ
อ๋อที่เป็นเลื้อยๆอ่ะเหรอเมื่อวานอ่ะเหรอ
กับสาว สาวประเด็นคือไปกับสาวสรุปพี่ก๊อ
สาวไหนวะสาวไหนวะ
สาวไหนวะ
ตชอบผู้หญิงเหรอ
ใช่ค่ะ
จำไม่ได้อะ
จำไม่ได้ได้ไงเอาดูนะอ่ะเดี๋ยว
อันนี้ก่อน
ดูนะเนี่ยคือดู
โอ้ย
ดู
เลื้อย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 
ดูดิ
เลื้อยเลื้อย
พี่ก็ได้ไหมล่ะ
มี ตบตูดกันด้วยอ่ะ
เนี่ยเรื่องแปะดิ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ไม่แปะนะบอกว่ามันบอกผมว่ามันหนีผมเล่นเกมนะมันบอกว่ากลับแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินแม่งโผล่ในนี้เนี่ย
ทักมาหาพี่ก๊อตมั้งเนาะ
ไม่ก็ชวนแต่ได้เห็นเล่นเกมอย่างเงี้ยก็เลยแบบยังไม่กวนดีกว่าพอแบบเลิกเล่นเกมปุ๊บเอ้ยแปะไปเลยกินแล้วด้วยกันเอ้ยกินข้าวด้วยกัน
มีตบตูดด้วยอ่ะ
พี่ก๊อตควงสาว
ใครเซ็กซี่กับกันไม่รู้เมื่อคืนนะ
ทำอะไรวะทำไปได้ไง
ไม่รู้
อันนี้พี่มูลี่กินอะไรมายังอ่ะ
ยัง
จริงไหม
หิวมาก
หิวมาก
มือสั่นหูอื้อ
เนาะ
เพราะว่าเราเป็นผู้ประสบภัยกันมา
เพราะอะไรไหม เมื่อเช้าเราสองคนกินแค่อะไร HIYO เจลลี่
เหนื่อย
ใช่
ก็คือตื่นมาก็คือกินอันนั้น
เพราะว่าเมื่อวานพี่เมย์ให้ HIYO เจลลี่มา
ใช่
ใช่แล้วก็ อีนี่ อร่อยจัดเอาใส่กระเป๋ากลับบ้านกลับห้องไปด้วย กินหยุดไม่ได้ถามแอนมึงเอากลับมาด้วยเหรอบอกมึงเอาใส่กระเป๋ากลับมา
กลับมา
เช้ามาไม่ตักข้าวกิน HIYO เจลลี่
อยู่บนเตียง
ก็คือกินแทนข้าวไปเลย
พลังงานเต็มเปี่ยม
กิน HIYO เจลลี่
สุดยอดโอเคทุกคน ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากก็ชิวๆไปอยากให้ทุกคนดู ตอนปื๊ดทำอาหารก็
ขี้โม้
ยั่วอยู่อันนี้คือผมก็ยั่วอยู่นะไอ้พวกนี้แต่ไม่ได้ทำหมดไง
อยากมีคลิปลงไม่รู้จะถ่ายอะไรก็
คิดอยู่ว่าวันนี้กูถ่ายอะไรดีวะ
เห็นไหม
ไม่ตอนแรกว่าจะอาบน้ำให้พิงค์แต่ว่าเห็นพี่ก๊อตว่าพี่ก๊อตจะทำอันนี้อยู่ก็เลยว่าเอ้ยถ่ายของพี่ก๊อตก็ได้ทางนั้นเดี๋ยวอาบน้ำให้พิงค์วันหลังประมาณนี้
โอ้ไอ้นี่ป่ะไอ้ที่ผมเห็นพี่เขียนสคริปต์อยู่อะแต่ก็ไม่มีอะไรขึ้น
เอา หันกล้องไปเลยหันกล้องไปเลย
เฮ้ยตัวจริงอ่ะเฮ้ยตัวจริง เฮ้ยตัวจริงเหรอ พี่นะพี่ตัวจริง
เอาข้าวติดคอ
คืนให้ก็ได้ จบคลิปไปนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไอ้พวกโกชิปอมหยุดหายดิ